สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเมนูเครื่องดื่มบรรจุขวดอีกแล้วนะคะ เมนูของเราในวันนี้คือกาแฟเย็นพร้อมดื่มบรรจุขวด สามารถเพิ่มความฟินด้วยมุกแบบนี้ได้นะคะ แล้วขอบอกว่าทำแล้วเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ใช้น้ำสะอาด สาม ลิตร ถ้าจะชั่งก็ชั่งมา สาม กิโลก็ได้ค่ะ เทลงไปในหม้อได้เลยนะคะ ต้องใช้หม้อใบใหญ่หน่อยนะ เปิดเตาต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเติมผงกาแฟลงไป เก้าสิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวง ผงกาแฟใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ปริมาณเพิ่มลดได้ตามชอบเลยค่ะ ชอบเข้มๆ เพิ่มผงกาแฟลงไปได้เลย ครีมเทียมยี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงครึ่งกับอีก สองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความมันค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้แต่มันก็จะไม่มัน น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หรือเศษ สามส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ตรงนี้เพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ชอบ ความหวานนี่ตอบยากนะคะ บางคนชอบหวานมากหวานน้อยต่างกันนะคะ อย่างสูตรนี้ป้าลองแบ่งไปให้หลายๆคนชิม บางคนก็บอกว่าหวานไป บางคนก็บอกว่ากำลังดี คนจนกระทั่งส่วนผสมทุกอย่างละลายหมดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเปิดแก๊สใช้เป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเติมนมข้นจืดลงไป หนึ่ง กระป๋อง หรือ สามร้อยแปดสิบห้า กรัมค่ะ ตามด้วยตัวข้นหวาน หนึ่ง กระป๋อง หรือ สามร้อยแปดสิบ กรัม ข้นจืดข้นหวานนี่จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ป้าใช้ของทีพอตค่ะ หลังจากเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้ว คนให้เข้ากัน ตั้งไฟต่อสักครู่ให้พอร้อนแต่ไม่ต้องถึงขั้นเดือดพล่านค่ะ เมื่อส่วนผสมร้อนและเข้ากันดีแล้ว ปิดเตายกลงจากเตาเลยจ้า สารภาพตามตรงนะคะ ป้าเป็นคนดื่มกาแฟไม่เป็นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีร้านกาแฟก็ตาม เวลาเทสสูตรทีเนี่ยก็คือจะใช้วิธีการแจกจ่ายให้หลายๆคนช่วยกันชิมค่ะ จบการโม้ หลังจากน้ำกาแฟร้อนและเข้ากันดีแล้วนะคะ ยกลงจากเตาวางลงบนอ่างหรือภาชนะที่มีน้ำแข็งอยู่ค่ะ ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนที่จะนำไปบรรจุขวด ลืมบอกไปน้ำผงกาแฟที่ป้าใช้เนี่ย ป้าใช้เป็นซองเล็กอะค่ะ ซองหนึ่งมัน สี่สิบห้า กรัม ป้าก็ใช้สองซองพอดีนะคะ บอกไว้เผื่อว่าใครขี้เกียจชั่งขี้เกียจตวงผงกาแฟ หลังจากน้ำกาแฟเย็นสนิทแล้วค่ะ เทบรรจุลงขวดได้เลยนะคะ ก่อนเทคนคนคนเขาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนตกตะกอนนอนก้นอยู่ด้านล่าง คลิปนี้ป้าใช้ขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ใครอยากได้ขวดแบบนี้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เลื่อนหาดูด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ถ้าใช้ขวดไซส์นี้ค่ะ น้ำกาแฟหนึ่งสูตรจะบรรจุได้ทั้งหมด สิบหก ขวด ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ไข่มุกนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ไข่มุกแนะนำว่าให้ใช้เป็นมุกบุกค่ะ เพราะว่ามุกธรรมดาเก็บไว้นานมันแข็งมันไม่เหนียวมันไม่อร่อย มุกบุกวันนี้ป้าใช้สีขาวตัวนี้ค่ะ สั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ ป้าจะใช้ไข่มุกบุกประมาณสองช้อนนะคะ ต่อหนึ่งขวด มุกบุกเขาจะมีตัวน้ำเชื่อมมาแล้วด้วยในถุงอะค่ะ ก็คละๆลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใช้ตะเกียบหรือไม้แหลมช่วยเขี่ยมุกให้ลงไปในขวดได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันค้างอยู่ที่กรวยแบบนี้ ตัวน้ำเชื่อมที่มากับบุกอะค่ะ ใครอยากใส่เยอะๆก็ใส่เพิ่มได้นะคะ มันก็จะหวานขึ้น แต่ตอนที่ป้าใส่ในขวดอะค่ะ ป้าใช้น้ำเชื่อมของมันผสมลงมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ น้ำเชื่อมของมุกบุกตัวนี้ไม่ได้หวานจัดมากนะ กาแฟหนึ่งสูตรกับมุกบุกหนึ่งถุงค่ะ ถ้าทำเหมือนป้าจะทำบรรจุขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ได้ทั้งหมด สิบเก้า ขวด ป้าคะ ป้าคะ คลิปก่อนหน้านี้ป้าเคยสอนทำชานมไข่มุกไปแล้ว ป้าใช้มุกบุกอีกตัวนึงนะคะ ที่เป็นรูปเพชร ใช้แบบนั้นได้ไหมคะ จริงๆก็ใช้ได้นะคะ ถ้าชอบเพียงแค่ว่าป้ารู้สึกว่ามุกบุกตัวนั้นเขามีกลิ่นของ brown sugar ค่อนข้างเยอะ ป้ากลัวว่ามันจะมาตีกับกลิ่นของกาแฟ ป้าก็เลยเลือกใช้มุกบุกสีขาวตัวนี้ ซึ่งเขาไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นคนดื่มกาแฟไม่เป็นแต่มโนเก่งอะนะคะ ก็เลยตัดสินใจเลือกใช้มุกตัวนี้หลังจากใส่มุกลงไปแล้วก็เทน้ำกาแฟที่เตรียมไว้ลงไปเลย อย่าลืมนะน้ำกาแฟควรจะต้องเย็นสนิทก่อนนำมาบรรจุขวด สูตรนี้จริงๆแล้วความตั้งใจของป้าก็คืออยากจะทำเป็นเครื่องดื่มพร้อมดื่มอะค่ะ ก็คือแช่เย็นนำออกมาเขย่าแล้วก็ดื่มได้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันหวานเกินไปนะคะ ก็สามารถลดน้ำตาลทรายในสูตรได้ หรือว่าจะเติมน้ำแข็งแล้วค่อยดื่มเหมือนตอนต้นคลิปก็ได้ค่ะ ในระหว่างบรรจุลงขวดอย่าลืมหมั่นคนเขาด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะตกตะกอนนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างค่ะ เดี๋ยวความเข้มข้นของน้ำกาแฟแต่ละขวดจะไม่เท่ากัน สังเกตนะคะ น้ำกาแฟป้าป้าไม่ได้ใส่จนกระทั่งเต็มปริ่มล้นขวดนะคะ ก็จะใส่อยู่ประมาณนี้ค่ะ บรรจุเสร็จแล้วปิดฝาให้แน่นค่ะ โดยการกดฝาลงไป หมุนให้ดังแครกแบบนี้นะคะ อันนี้คือแน่นแล้ว ทำเสร็จใหม่ๆมุกจะลอยตัวอยู่ด้านบนนะคะ แต่เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้สักครู่ มุกเขาก็จะค่อยๆจมลงค่ะ ไม่นานค่ะ ป้าคะ หนูไม่อยากให้มุกจม อยากให้มันลอยตลอดเวลาทำยังไงดีคะ ป้าก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะลูกนะ ขออภัย เสร็จแล้วก็อาจแปะสติกเกอร์โลโก้ร้านหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ สติกเกอร์ที่ใช้แนะนำว่าให้ใช้แบบที่กันน้ำได้ ไอ้ที่ป้าใช้ให้ดูอยู่ตอนนี้กันน้ำไม่ได้ค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ตามนะจ๊ะ เครื่องดื่มที่ทำเสร็จแล้วป้าทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาแล้วหนึ่งอาทิตย์นะคะ ลองชิมดูยังโอเคอยู่ค่ะ รสชาติเครื่องดื่มไม่เสีย เก็บนานกว่าหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมป้า อันนี้ไม่ได้ทดลองไว้นะคะ ทดลองไว้แค่หนึ่งอาทิตย์จ้า ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเก็บได้หนึ่งอาทิตย์หรือมากกว่านะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยตู้เย็นบางบ้าน ความเย็นไม่ทั่วถึงไม่สม่ำเสมอ ความเย็นไม่ถึงค่ะ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาที่ใช้เก็บรักษามันก็อาจจะลดลงได้ ป้าคะหนูไม่มีตู้เย็นค่ะ ทำยังไงดี ถ้าไม่มีตู้เย็นนะคะ แช่ใส่ลังน้ำแข็งถังน้ำแข็งอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าการแช่ใส่ถังน้ำแข็งลังน้ำแข็งจะเก็บได้นานขนาดไหนป้าไม่ได้ทดลองไว้นะคะ อ่ะ กลับมาฟังตรงนี้นิดนึงค่ะ เครื่องดื่มที่เก็บมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ขวดนี้นะคะ เก็บมาแล้วหนึ่งอาทิตย์จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีการแยกชั้นกันอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เดี๋ยวเราเขย่าเขย่าก่อนดื่มมันก็เข้ากันแล้ว อ๋อ ก้นขวดก็จะมีตะกอนตะกอนแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเขย่าเขาก็เข้ากัน อ่ะ เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ เหมือนสาวเชค อืม คนรู้อายุเลยนะเนี่ย สาวเชคเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ตะกอนก็จะค่อยๆละลายหายไปแล้วค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะ แล้วก็ดื่มได้เลยจ้า อ่ะ กาแฟเข้มไปค่ะป้า หวานไปค่ะป้า ก็เทใส่น้ำแข็งแล้วก็ดื่มนะจ๊ะ อ่ะ มาดูในส่วนของบุกหลังจากเก็บมาแล้วหนึ่งอาทิตย์กันบ้างค่ะ หลังจากเก็บมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ บุกสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลตามสีของน้ำกาแฟนะ แช่ตู้เย็นมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ บุกยังมีความกรุบกรุบอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าจะนิ่มลงบ้างเหมือนกัน แต่เขาจะไม่ได้แข็งโป๊กเหมือนไข่มุกทั่วไปเด้อ ซึ่งถือว่าโอเคเลยค่ะแบบนี้ ยังไงลองเอาไปทำชิมกันดูแล้วปรับเปลี่ยนตามความพอใจได้เลยนะจ๊ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ เริ่มที่ตัวต้นทุนวัตถุดิบน้ำกาแฟก่อนค่ะ หนึ่งสูตร น้ำป้าตีไปว่า สิบ บาทนะคะ ป้าใช้น้ำกรองของที่บ้าน ใครซื้อน้ำขวดมาใช้ต้นทุนตรงนี้สูงขึ้นก็บวกเพิ่มเข้าไปนะคะผงกาแฟค่ะ
คะ
ป้าใช้แบบซองเล็ก ซองละ สี่สิบห้า กรัม ใช้สองซอง เก้าสิบ กรัมหนึ่งซองป้าซื้อมา ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ สองซองก็เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด บาท ครีมเทียม แปดบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ครีมเทียมที่ป้าใช้ หนึ่ง กิโลมันจะ หกสิบ บาท ขึ้นรูปถุงครีมเทียมที่ใช้ไว้ให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นถุงแพ็กเกจเก่านะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจ
แล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกไปเปลี่ยนยี่ห้อครีมเทียมได้เลยค่ะ นมข้นหวาน ยี่สิบ บาท นมข้นจืด สิบเก้า บาท น้ำตาลทรายตีไป สี่บาทห้าสิบ สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบน้ำกาแฟ หนึ่ง สูตรนะคะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ ขวดและฝาขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อย่างที่บอกป้าสั่งมาจาก Shopee มันก็เลยมีค่าจัดส่งด้วยอะนะคะ ป้าซื้อมา สามร้อยสี่สิบสาม บาท มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบ ราคานี้รวมค่าจัดส่งแล้ว หารออกมามันก็จะได้เป็นว่าต้นทุนของขวดและฝา หนึ่ง ชุดนะคะ จะอยู่ที่ สองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ กลับไปที่ต้นทุนวัตถุดิบน้ำกาแฟนิดนึงนะคะ น้ำกาแฟ หนึ่ง สูตร ถ้าใส่ขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนป้าเนี่ย โดยที่ไม่ได้ใส่ไข่มุกนะคะ หนึ่ง สูตรจะบรรจุได้ สิบหก ขวด ดังนั้นต้นทุนค่าวัตถุดิบน้ำกาแฟต่อขวดจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบสาม สตางค์ สำหรับขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ย้ำ เปลี่ยนขนาดขวดได้ค่ะ แต่ว่าก็ไปคิดและคำนวณต้นทุนกันเองนะ อ่ะ เอาค่าขวดและฝาแล้วก็ค่าน้ำกาแฟมารวมกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดนะคะ ในกรณีน้ำกาแฟขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร โดยไม่ใส่มุกบุก ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ขวดละ เก้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ อันนี้ไม่รวมค่าสติกเกอร์ ค่าถุง ค่าหลอดอะไรพวกนี้นะคะ ป้าคะ หนูอยากใส่มุกบุกด้วยค่ะ ต้นทุนมันจะเป็นขวดละเท่าไหร่คะ อ่ะ มาดูกันนะคะ มุกบุกป้าซื้อมาถุงละ เก้าสิบสอง บาท ราคานี้เหมือนแพง แต่ว่ามันรวมค่าจัดส่งแล้วอะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลดต้นทุนในส่วนนี้ ลองหาดูร้านวัตถุดิบเบเกอรี่แถวบ้านส่วนใหญ่จะมีขายค่ะ แล้วก็หรือว่าถ้าจำเป็นจะต้องสั่งออนไลน์ก็ลองสั่งพร้อมกันทีเดียวหลายๆถุง ค่าจัดส่งมันจะได้หารออกมาแล้วถูกลงนะ ป้าคิดเท่านี้ไปก่อนเนาะ มุกบุกหนึ่งถุงค่ะ บรรจุใส่ขวดได้ สิบเก้า ขวด ดังนั้นต้นทุนค่าบุกต่อขวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ถ้าใส่ไข่มุกด้วยเนี่ย
ถ้า
น้ำกาแฟหนึ่งสูตรนะคะ จะบรรจุลงขวดขนาด สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ได้ทั้งหมด สิบเก้า ขวด ดังนั้นต้นทุนค่าน้ำกาแฟต่อขวดจะอยู่ที่ หกบาทยี่สิบหก สตางค์ อ่ะ เอาค่าน้ำกาแฟ ค่าขวด ค่าฝา แล้วก็ค่ามุกบุกมารวมกันนะคะ จะได้เป็นว่าต้นทุนวัตถุดิบต่อขวดอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบเก้า สตางค์ ไม่รวมค่าสติกเกอร์ ค่าถุง ค่าหลอดนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะแล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะ นู่นนี่นั่น และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าให้คิดและคำนวณด้วยตัวเองอีกทีเด้อ ป้าคะ ป้าคะ จะทำขายขายขวดละกี่บาทดีคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่มุกนะคะ ราคาขายก็คงจะขายได้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าใส่มุกลงไปด้วยนะคะ ก็น่าจะต้องขายสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทอะไรประมาณนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ ไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกเลยนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน กำไรที่พอใจแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบของตัวเองให้ดี บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ สุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ